กินอะไรครับลาบเหรอ
อืม ทำไมลาบมันแซ่บอย่างนี้ แซ่บอีหลีเนี่ย
อืม
อืม
ตัดต่อไปตัดต่อแล้วกัน
อืม
ตัดต่อ
อืม อร่อยจริงๆเลย นี่มึงลืมกดวิดีโออีกวะเนี่ย
หมดแล้ว
นะถ่ายอ่านกินข้าวโอ้โหแล้วส่ง
ลง ยูทูบ ลง ยูทูบ
เหมือนลุงเหมือนลุงพลเห็นป่ะ
เออลุงพลกินข้าวอ่ะ
อ่ะอร่อยเอาทำท่าด้วยอ่านเร็วก็ถ่ายอยู่
เคยดูว่าลุงพลกินข้าว
จับละลายเลย
ได้ได้ชื่อเสียงยังไม่ได้เงินเงินนะ
เอาแค่ชื่อเสียงไปเงินไม่ต้องเอาเพราะว่า มัน
อืม
ช่วงแรกมันต้องแบบลงทุนอะไรสักหน่อย
ของมึงแค่นี้ไม่ได้หรอ
อืมชื่อเสียงหากินได้
อืม จับหลายจับหลายจับหลายเด้อ
ยอดเลยอ่ะ
อืม
อืมแหบ
อืม กิน
อืม มักหลายเด้อ
อืม
แจ็คกี้คนลาวมีคนที่ถ่าย
จิ้มจิ้มเด้อ
เนี่ย
นี่คือคนไทยที่กิน
เนื้อตับ
อาหารอีสาน
จ้างเนื้อเหมือนแล้วก็
เจ๊อ้อยเหรอ
ดิบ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 
ซีอิ๊วดำๆเออ
ครับผม
แล้วพูดลาวด้วย แล้วก็น้ำดีๆด้วยนะเหมือนที่เบียร์
คนดูเยอะนะคนดู
อืม
อื
เยอะนะ
ม
อะไรอ่ะ
พี่เหล็ก
ตัดจริงๆเด้อ มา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 เด้อ
มันจะเป็นคลิปตลกไปไหมเนี่ย มันไม่ได้คลิปน่ากินนะเนี่ย มันจะออกแนวตลกวะเนี่ย
ม่อม
รู้ไอ้หมอมันแนวน่ากินไงมันแนวกินแนวตลกวะเนี่ย
อืม
อืม
ดูนะครับวิธีกินลาบต้องมีทรงผมแบบนี้ด้วย
อืมกินจนผมอ่ะ
ทรงผมต้องมาก่อน
ต้องมีต้องต้องมีต้องหัวมีด้วย
เองก็อื้อหือเยอะก็ พูดจริงๆเลยโห ดูเลย
เจ๊เจ๊
กินข้าวต้องมีประโยชน์ใช่ไหมเราปล่อยเวลาทิ้ง
เจเจเจ
เสียประโยชน์ไม่ได้
คำสุดท้ายเด้อ อืม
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 เจ๊เจ๊
หมดนะครับ
อืม
ดูตรงผมก่อนอ่า
กลับลาก่อนนะเจอกันคลิปหน้า
เดี๋ยวเรามาทิตย์หน้า
ตัดไปครับ
ครับ